ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว GTA หรือว่าชาว FiveM กันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นในประเทศ Critical เป็นวันแรกเลยนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างตัว ตอนนี้นี่ก็มาฟาร์มหมีป่ะนั่นแหละ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ก็น่าจะเป็นวันที่ฟาร์มอะแล้วก็เจอเพื่อนร่วมทางเขาชนตูดรถเราเว้ยรถเราพังต้องให้เขามาส่งมารับใช้ ไงมาแล้ว ตายยากจริง
เราไม่มีตังค์
<laughs> เรามีอยู่144 บาทเอาไหม
เราทำอะไรได้วะน่ะ
แล้วนายซื้ออะไรมาบ้างอะ
โอ้ยอยากรู้เนาะว่าตังค์ให้ใครไปเนาะ
เอางี้ไปถ่ายตังค์คนกันปะเอาปะ
เอาดิ
เอาดิไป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  รถแบบนี้เขาต้องสงสารแล้วเว้ยรถแบบเนี้ย
มันจะสลาย ขอตังค์หรือว่าถ่ายตังค์
ขอตังค์ดีกว่า
เฮ้ยรถอ่านขโมยดีกว่า
รถพังจะไปไง
ทำไมรถเต่ามากเลยนะเราดูจากล่ารถงองแงงนะอืดเหลือเกินเนี่ยเต่าเนี่ยโอ้
รับประกันชนไม่เกิน3 ทีพังแน่นอน
ไม่พัง
เฮ้ย
ว่าแต่ที่ยังไม่ได้ถามเลย
มันไม่พังได้ยังไงนายชนของเราพัง
อายุเท่าไหร่เนี่ยอยากถามจังเลยจะถามมานานแต่ก็ลืมตลอดเลยเป็นคนขี้ลืม
แล้วนายอายุเท่าไหร่
อายุ14ครับ
14
14 14
14
ใช่ 14
เรา 17
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้โหเกือบไปสวรรค์ฮัลโหล
ตุ๊ดแตก ตุ๊ดแตกเลยมันตุ๊ดแตกนี่ไงสวรรค์อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เกือบสู่ขีดแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
ไปไปไปเราต้องแบบ
เรนโบว์ด้วย
ไปถ่ายตังค์
คุณพี่ครับ
ครับผม
เอารถมาจากไหนอ่ะ
มันจะมีกระชายเปิดอยู่ฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่กด F2 ในตัวแล้วก็สุ่มกระชายได้เลยครับ
ลงรถมาก่อนสิอ๋อ
อ๋อกาชาผู้เล่นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ไถตังหรือขอตังกันแน่นะ
ไถขอดีกว่า
ว้า
อ้าว พี่ชายพี่ชาย
มีอะไรครับผม
ขอตังค์500ได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลขอะไรครับผม
เฮ้ย เลข84ฮะขอบคุณครับ
เขาบอกว่ากับผู้หญิงได้เสมอ
อีกคนนึงด้วยอีกคนนึงด้วย
มามามา
ขอบคุณครับพี่ชายทั้งสองคนขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ไอ้ไอ้ซุกมานี่ไอ้ซุกมานี่
เห็นไหมเรามันเทพเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้ผู้หญิงมันก็ขอได้ปกติ
<laughs> แม่งมันเปลี่ยนโปรแกรมฟอร์มเสียงมาเลยนายต้องแอปเป็นผู้หญิงเข้าใจไหมแบบว่าดีครับสุดยอ <laughs> อย่างเงี้ย คุณหมอฮะหรือคุณตำรวจวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอพอมีสัก 500ไหม
ขอเงินสัก 500ไหมอะ มีครับ
ขอยืมก่อนได้ไหมครับ
ขอยืม เลขอะไรครับ
84ครับ ขอบคุณครับหมอหมอชื่ออะไรฮะ
ชื่อ ชื่ออะไรวะ
เอ้าหมอความจำเสื่อมเหรอเฮ้ยหมอความจำเสื่อม
ชื่อทีม <laughs> ชื่อทีมครับชื่อทีม
ครับ เมื่อกี้เราไปขอหมอหน้าโรงพยาบาลเนี่ยทางตรงนั้นเลยได้มา 500 500 500
ได้อะไร โอ้โห
ขอ510คนก็5,000เลยนะเฮ้ย น้องบ่าวน้องบ่าวน้องบ่าวพอมีสัก500ไหมพี่ไม่มีข้าวจะกินแล้วน้องบ่าว อุ้ยขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ยงานการไม่ต้องทำแล้วขอเงินคนดีกว่า
ครับอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ในแมปฮะ
โอ้ไม่ใช่อยู่ไหน
อยู่หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไปได้ไงวะน่ะ
พอดีมีตังค์พารถแล้วครับ
เท่าไหร่
พารถ500ฮะ500 500
มารับด้วยโอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตลาด
โอเค ตอนนี้เราขอเงินมาทั้งหมดโอ้โหจากตอนแรกมีประมาณ140ตอนนี้2,000เกินไปแล้วถ้าฟาร์มรอบหนึ่งนี้น่าจะประมาณ7,000ต่อรอบถ้าจำไม่ผิดปะน่าจะใช่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ครับผม
พี่ชายพอมีสัก500ไหมอ่ะ
โอ้โห
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วครับ
ผมเพิ่งจะบินเข้ามาเลยครับไม่มีตังค์เลยครับ
ใช่โห
ใช่ครับ
พอมีสัก500ไหมฮะ
ไม่มีเลยไม่ได้ทำงาน
ใช่เหรอพี่แอม
ถ่ายตังค์เก่งนั่นเราอ่ะ
เอ้ย
ใครอ่ะเอ้ยจำเสียงปิงไม่ได้
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเขาชื่อยามอง
ใช่เหรอ
ใช่พี่ยามอง
ชื่อยาหมอง เชี่ยคนนึงชื่อโปยเซียนคนนึงชื่อยาหมอง <laughs> โอเคที่ชื่อเอ็มมะ
เอ็มมาใช่ไหม
ใช่ทำไมสูงจัง
เนี่ยพี่รองเท้า
อ๋อโอเค นางเจือดาวรู้จักเหรอ
เอา จือปาก
จืออยู่แล้วดูปากพี่ด้วยไปฟาร์มกันหรือยังไปฟาร์มมายัง
ยังเลยครับไปข้าวอยู่ประมาณแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกมา
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
มาคนเดียวฮะยาหมองคนนั้นเขาไม่เล่นอ่ะ
โอเค ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีโคตรเหนื่อยเลย
สวัสดีครับหนุ่มๆ
สวัสดีครับ
ต่อยกับลุงไหม
ไม่อยากมีเรื่องครับผมไม่ค่อยชอบมีเรื่องครับ
ต่อยกับลุงไหม
ไม่ต่อยครับ ไม่ต่อยครับ
สู้ลุงไม่ได้ลุง60กว่าแล้วเนี่ยลุงชื่อต๊อตตี้นะ
ต๊อตตี้
ต๊อตตี้ไม่ใช่ตี
ต๊อตตี้
ตี้เฉยๆตี้
ตี้
อย่ารู้ว่าไปตัดผมดีกว่าหน้ามันจะมองเห็นเหรอ
จริงๆผมชื่อไอ้นี่ผมชื่อ
ไมเคิลดอสัน
ไม่ดอครับ
น่าจะสั้น
ยาวครับ
น่าจะสั้นน่าจะสั้น
ไมเคิล
ยาวอย่างเดียวครับผมไม่สั้น
น่าจะสั้นน่าจะสั้น
ลุงจะเอาไงกับผมครับ
น่าจะสั้น
ไม่สั้นครับ
สั้น
ยาวครับ
สั้น
ยาวยาว
สั้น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 ยังไงก็สั้นอ้อยอ้อยอย่าทำลุงอ้อยนี่แหละ อ้อย
ผมบอกว่ายาว
เอาแล้วจะเชื่อได้ยัง แม้ว่ามันยาว
รอเคสตรงนี้เลยรอเคสตรงนี้เลย
คุณผู้หญิงมานี่เด็ดตามผม
ไอ้ดอสันเจ้าดอสันเลย
เดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูมานี่เลย
ไม่เป็นไรฮะน่าจะอันตราย
ดอสันดอสัน
ไม่ต้องเขินอายครับมานี่มุมแนวหลบมุมตรงเนี้ย
อันนี้มันกลางแจ้งนะคุณไมเคิล
มีพรมอยู่ลุงอย่าตามมาผมจะเปิดให้สาวดู
ดูด้วยดูด้วย
ระวังหญ้าทิพย์นะฮะ
ผมชื่อไมเคิลแจ็คยาวครับ
นี่ดูของลุงดูของลุงเป็นไง
มองไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมคุณครับอย่ามามอง น่าจะมองไม่เห็นนะเพราะผม
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
นั่งเยี่ยวอยู่นั่งเยี่ยวอยู่
ถึงไม่บังก็ไม่เห็นครับผมใหญ่กว่าเยอะ
ฮัลโหลพี่ชายฮะ
ว่าไงครับ
มีสัก500ไหมฮะ
โอ้โหเพิ่งซื้อของไปเมื่อกี้ครับ
นิดนึงกินหนมหน่อย
เกิน ไอดีอะไรครับ
83ฮะเอ้ย84 84 84 84
โอเคครับ
เอาละฮะเขาจะได้หรือไม่กับพี่ชายคนนี้
โอเคไหมครับพี่สาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ยาหม่อง
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ พี่สาวชื่ออะไรนะครับ
ยาหม่องฮะยาหม่อง
อายุเท่าไหร่ครับ
17
โห
น้องสาวหรือพี่สาว
มีเบอร์ไหมครับ
มีฮะมีฮะ0352114ฮะ0352114
ติดไหมครับติดไหมครับ
ไม่ติดฮะไม่ติดไม่ติดเลย
โอ้
แล้วว่าแต่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแม็กครับ
โอเคครับไอ้คนนี้ผู้หญิงอ๋อพี่สาว
คุณก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเหรอ
ขวานอุกกาบาตเอ้ยซื้อขวานสวนมีตัด
ไผ่
กล้วย
ถังดำน้ำมาปะ
ลำโพงไหมต้องมีลำโพง
ไม่เอา Galaxy Member คืออะไรนะ
ซื้อมาแล้ว Galaxy Member
เฮ้ยเราต้องมีโทรศัพท์หรือเปล่า
ไม่ต้องมีนายซื้อตรงนี้เลยนาย
Galaxy Member ซื้อหรือเปล่า
ซื้อแล้วซื้อมาแล้ว
ถังดำน้ำซื้อไหม
แต่เราไม่รู้
ดำน้ำซื้อไหม
ซื้อ
จะทำงาน
โทรศัพท์ซื้อไหมซื้อแล้วผมซื้อโอ้ตังค์ไม่พอ
นางเสือดาว
พี่ฮะ
นางสวัสดีฮะพี่เช้าสวัสดีครับพี่สาวฮะพี่สาวสุดสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อลีลีครับ
โอเคฮะชื่อยาหมองนะฮะ
ครับ
พี่สาวเข้ามานานยัง
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยเราเข้ามาในใจยานยัง
เฮ้ยเฮ้ย